สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้วครับ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาสิ ปลาสับพาพี่น้องมา ใส่แงบคือเก่าแล้วครับผมหมายนี้บ่ได้มาโดนหรอเปลี่ยนหมดแล้วครับ เกี่ยวข้าวออกหมดแล้ว เดี๋ยวเราสิใส่ไปหม่องเก่าพุ่น หม่อง ทางพุ่นล่ะเขาดีดีครับ เขาสิใส่ตรงไปพุ่น เดี๋ยวหลังแรกครับ ผมเห็นน้ำน้อยๆหม่องจอดรถนี่ จัดการนี่เลย น้ำมีนิดนึงนี่ เป็นตะคือ ปลาเข็งสอง ตัว ไปครับ มาใส่เที่ยวล่าสุดตั้งแต่ มีเข่าอยู่ครับ เกี่ยวเข่านะหมองเฮาดักหนู อยู่สางนั่นแหละ ตะโดดเหรอ หาหมองโล่งดักครับ แก้วเลยแบบนี้ ล่องน้ำเลย ใส่อยู่ล่องน้ำเลยครับ สวย อากาศเย็นๆ เขาคือเก่าแล้วครับผมตามมีกบ บ่ต้องห่วง ถ้าบ่มีกบนี่จังไดก็บ่เข้า แต่ก็สิเข้าบ่หลาย คือจังฮ้อนๆ ปกพอซ้ำนี่แหละ หลังที่สอง ไปครับพี่น้อง ติดตามกันเบิ่งครับ คือว่า สำหรับคลิปนี้ ไป ใส่จะจ่อกันเลยหลังสุดท้าย นั่นหลังหนึ่งอยู่หัน ผมเห็นมุมมันงาม มุมเป็นร่องน้ำนะพี่ จะเป็นตะกบออกมาจอบกินปลา อู้ นี่จะจ่อกันเลยพี่น้อง คลิปที่แล้วเขาใส่ไปหัน ตรงไปหัน ไปสุดอยู่เกือบถึงกอไผ่ เขาหลังละสองหลังละสาม มา เบิ่งคลิปนี้ครับ พุ่นตั้งแต่หม่องจอดรถพุ่นตรงมานี่ นี่คือบ่พี่น้อง ติดตามกันเบิ่งครับผม บรรยากาศอีสานบ้านเฮา นี่แหละครับ หาอยู่หากินจังซี่ละ ช่วงนี้ก็ใส่แงบใส่หนูไป พอได้อยู่ได้กิน บ่ได้หลายคือปีที่แล้ว แต่พอได้กินครับผม เอา เจอกันมื้อเช้าครับพี่น้องครับ พามายามเด็กๆคือเก่า ตี 5 ครึ่งเจอกัน สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ ตี 5 เกือบ 40 แล้วครับผม ออกมาตี 5 ครึ่ง ขี่รถมาก็ดี กลับมาตี 5:40 แล้วครับ มา ยามแงบหมานเฮา หลังแรกใส่อยู่ล้อรถเนี่ย อุ้ย พี่น้องครับ สองแต้มสวยๆเลยครับ หลังแรกไหม โอ้โห ตัวงามเลยครับ ปลาตายหมด แจ๋ว วางไว้นี่ก่อน กระสอบผมเอาไว้บน ประเดิมได้สวยงาม ประเดิมได้สวยมาก ตาแจ้งอยู่เด้ เหลียวเบิ่งในตา แต่ว่าในกล้องนี่มืดๆครับ ไฟกับบริชาติตัวนี้ ไป ยาวๆพี่น้อง เก้าหลัง ใส่ไว้อยู่ร่องน้ำครับหลังนี้ มีอาญะ ฮู้ฮู้ เด็ดเลย หลังที่ถ่ายเบิ่งนะครับพี่น้อง อุ้ย ตัวงามครับ นี่กบตัวงามครับ สองตัวครับผม จัง จังแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้ สองหลังสี่แต้มละ บ่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา โอ้โห เข้าอีกแล้วครับผม กี่แต้มแค่นั้นล่ะ แต้มหนึ่งงามๆครับผม นี่ หนึ่งแต้ม สวยๆ อากาศหนาวๆ กับเข้าดีคือกัน หลังนี้ใส่ 66 ซ้ำเด้ รอดบ่ โอ้ มุมบ่ดีครับหลังนี้ บ่เข้าครับ พลาดแล้วหนึ่งหลัง โอ้โห หลังนี้บ่พลาด แหม แถวนี้ไหม กบตัวงามครับพี่น้อง สองแต้ม กบตัวงามๆ เลยครับนี่ <laughs> ฮ่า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  ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้สิ ใส่ละเงียบเฮา พี่ หลงหม่องเนี่ยพี่น้อง เอา เบี้ยวเลยหลังนี่ กบเข่าสันตัว เฮ้ย ตัวใหญ่พร้อม มันเต้น เฮ้ย กบมา ตัวงามคักพี่น้อง หนึ่งแต้ม สี่เห็นไหม บ่ผิดหวังครับ มาใส่นี่ อันนี้บ่ได้ใส่ติ โอ้ บ่เข้าดอก หยาบบ่เปียกนี่ อุ้ย เข้าอยู่ ตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ครับ เดี๋ยวซ่อมแถวนี้อีกวันแรกเลย ถ้ากบสิโตงามปานนี่ หนึ่งอยู่นี่ ซื้อ โอ้โห เหลียวไปเห็นตาเลยพี่น้อง จักตัว จักแต้ม โอ้ แต้มหนึ่ง โอ้ย มึงยาก บ้า พลาดแค่หลังเดียวอ่ะ สอง สี่ หก เจ็ดหลังแล้ว สองหลังสุดท้ายครับผม ใส่อยู่ใกล้กันคักเด้ หม่องมันงามผมก็เลยใส่ซื่อๆ อีกฝั่งหนึ่งน้ำมันหลายโพด ผมเลยบ่ใส่ ให้หม่องน้ำน้อยๆ สองหลัง เย็นเด้พี่น้องครับ อากาศเย็น โล่งแท้หลังนี่ เหลียวมาไหม เฮ้ย บ่ถืกครับ ใส่จ่อๆ กันแบบนี้ บะ สองหลังสุดท้ายพลาดครับ กบมันอยู่ทางพุ้น ทางล่าง แต่ก็ได้หลายตัวอยู่พี่น้อง <coughs> ถือว่าหมานอยู่ เอา พลาดครับ สองหลังสุดท้าย เดี๋ยวไปนับผลงานกันอยู่บ้านพี่น้อง ย่างบักไกลเด้อบาดนี้ ไปครับผม ฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้ว ไปนับกันเบิ่งว่าเฮาสิได้จักแต้ม พลาดสาม เข้าเจ็ดครับ มาครับผม มานับผลงานกัน หนึ่ง สอง กบตัวงามครับ หมายนี้ หนึ่งแต้ม สาม นี่บักใหญ่ครับ สี่ ตัวงามครับ ห้า อันนี้ฟ้าวครับ เนี่ย กบมีตัวงามๆ เลยครับผม สอง เป็นเจ็ด โอ้ เหยื่อเหลือบักหลาย แปด เทบ่ลง โอ้ หลังสุดท้าย 2 แต้ม 10 ตัวพอดีครับผม 10 แต้ม 10 แต้มพอดีครับผม โอ้ย มันตัวกบเลย ตัวงามครับพี่น้องครับ ไม้นี่ย่างซ้ำอีกครับผม ซ้ำแถวๆ เก่าละ บ่น้อยเด้อครับนี่ บ่น้อยครับ ดูนะ รุ่นกำลังหมกแซ่บๆ ดูนะ เหลืองๆ งามๆ ครับ กบนาบ้านเฮา เอา ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจหน่อยเด้อครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ